ผมคงมาผิดเวลาใช่ไหม กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันเลยนี่คุณมันน่าขยะแขยง ยังไม่ทันเลิกกันเลยอ่ะคุณไปหาคนใหม่มาดามใจแล้ว แอบกินกันจนหนำใจแล้วนี่
ทำไมเราต้องแยกกันอยู่ด้วย
ผมเบื่อคุณไง ผมเบื่อหน้าคุณเข้าใจปะ
เออไบร์ทรอแพทแป๊บนึงแพทลืมมือถือ ได้แล้วไปกัน
แพท แพทไม่คิดจะแต่งหน้าหน่อยเหรอวันทั้งวันจะปล่อยให้ตัวเองโทรมเป็นผีอย่างเงี้ยคิดว่าดูดีแล้วเหรอ
อืมคือฉัน ไบร์ท ไบร์ทลองชิมต้มจืดที่แพทตั้งใจทำให้สิ
แพท นี่แค่กับข้าวธรรมดาเนี่ยเธอยังทำไม่ได้เลยอะ นี่ฉันได้แฟนหรือได้อะไรมาเนี่ย
มันไม่อร่อยเหรอ เดี๋ยวแพทไปทำให้ใหม่นะ
เฮ้ย โอ้โห ซุ่มซ่าม
จะไปไหนอะ
สองสามวันเนี้ย ผมอยู่บริษัทนะไม่ต้องตามมา
แต่วันนี้วันเกิดแพทนะไปอยู่ฉลองวันเกิดกับแพทนะ
ไปไกลๆเลย
งั้นแพทไปด้วย
แพท คุณมาตามผมยิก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 แบบนี้คุณไม่เหนื่อยเหรอผมเนี่ยอึดอัดจะแย่อยู่แล้ว
แพทขอโทษที่แพทไม่เข้าใจไบร์ท
เฮ้ย ฮัลโหลแพท
ที่รักคะ แพทปวดท้องมากเลยค่ะ มารับแพทได้ไหมคะ
แพท ผมมี โอ ที ต้องทำ ผมไปรับไม่ได้หรอก แพท แพท
นี่เธอคงเป็นลำไส้อักเสบเฉียบพลัน ถ้าเธอไม่ดูแลตัวเองดีๆ เธอจะแย่เอานะ เธอนอนพักผ่อนเถอะนะ
โอ้โห ผมคงมาผิดเวลาใช่ไหม กำลังเข้าได้เข้าเข็มกันเลยนี่
ทำไมคุณพูดมาหมาอย่างนี้วะ
เต้ย กลับไปก่อน
ได้
ไบร์ท คุณทำแบบนี้เพื่ออะไร
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอพูดตรงๆเลยแล้วกัน ถึงผมไม่ได้รักคุณแล้วอ่ะแต่คุณก็ไม่ควรทำเรื่องแบบนี้ คุณมันน่าขยะแขยง ยังไม่ทันเลิกกันเลยอ่ะคุณไปหาคนใหม่มาดามใจแล้ว แอบกินกันจนหนำใจแล้วนี่
นายนี่มันเลวจริงๆ เราเลิกกัน
เอา อเมริกาโน่ร้อนแก้วหนึ่งครับ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ครับ
ใช่เหรอ
เออ เต้ย เรามาคบกันไหม
จริงๆนะแพท
ไบร์ท ไบร์ทคะ
ว่าไง
คุณทำอะไรอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูหนังไม่ทันนะ
อืมเสร็จแล้ว
ผลตรวจของคุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ หมอแนะนำให้บอกคนที่บ้านเตรียมใจไว้เลยค่ะ
ที่รักคะ แพทปวดท้องมากเลยค่ะ มารับแพทได้ไหมคะ
แพท ผมมีโอทีต้องทำ ผมไปรับไม่ได้หรอก
นี่นายแน่ใจเหรอ ว่าจะปิดบังเรื่องนี้กับแพทเขา
แกรีบไปรับแพทเถอะ แล้วต่อไปก็ ฝากแกดูแลแพทด้วย
คุณคะ กาแฟได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
เออแหวนแต่งงานที่ไบร์ทให้ฉันเหรอ น่าจะอยู่ในลิ้นชักหน้ากระจกนะ เดี๋ยวฉันหาดู
ยังไม่ทันเลิกกันเลย คุณก็พาผู้ชายมาดามใจแล้วอะ แอบกินกันจนหนำใจแล้วนี่
นายนี่มันเลวจริงๆเราเลิกกัน
โอ้
แพท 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 กินขนมสิ เธอร้องไห้ทำไมอ่ะ
ขมดีเนาะขนมอ่ะ
ไหนลองชิมดิมันผสมเลย
ตอนนี้เธอคงสบายใจแล้วสินะ
แค่เห็นเธอมีความสุข เราก็สบายใจ